สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายวายลงมา ไล่สวนลุงต๊อกนะคะ เราจะพามาชม นี่มะขามเทศของลุงต๊อกนะคะมะขามเทศหวานนะคะ เนี่ยพันธุ์ดีมาจากเกษตรนะคะเพื่อนๆกำลังออกกำลังออกฝักเลยเนาะกำลังออกฝักเลยนะคะ โอ้ยเสียงก็ บ่ายคล้อยแล้วนะคะบ่ายคล้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมลุงต๊อกปลูกอะไรบ้างนะคะ พาไปชมกันนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ แล้วได้ยินเสียงอะไรอยู่กลางทุ่ง ลุงต๊อกปลูกอะไรนะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนนี้ทุ่งนาเราก็ยังแห้งแล้งอยู่นะคะ แห้งแล้งเลยเนาะ กล้วยก็กำลังฟื้นฟูนะคะ กล้วยก็กำลังฟื้นฟูแล้วกลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สวนลุงต๊อกนะคะ นี่ก็คงจะตัด ตัดต้นอ่า อะไรนะ ที่เป็นหนามๆหรือเปล่า อ๋อ จะเป็นพวก อะไรเนี่ย ตัดต้นอะไรเอามีหนามๆนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะคะ มาชมกัน ใบเหี่ยวเฉาละ ดูไม่ออกเลยนะคะว่าต้นอะไรนะคะ ต้นทับทิมหรือเปล่า ไม่ใช่ทับทิมนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ เออ มันเหมือนมองเหมือนต้นพุทรานะคะ มีหนาม โอ้ พุทราจริงๆด้วย อ่ะปะ เราไปดูเสียงอยู่ข้างหน้าดีกว่าว่า อยู่ตรงไหน เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่า อ่า เมื่อหลาย เมื่อเดือน เดือนสองเดือนที่แล้วนะคะ ไม่ไหวนะมาถ่ายตรงนี้นะคะ ที่ลูกเป็ดน่ารักน่ารักนะคะ อ่า ตอนนี้ก็นี่ทุ่งนาของลุงต๊อกนะคะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเขาจะจะวิ่งแตกตื่นนะคะ เราก็มองไกลๆนะคะ ลุงต๊อกปลูกข้าวโพดนะคะ ข้างล่างก็จะมี อ่า เดี๋ยวไว้ข้ามไปดีกว่า ข้ามไปดีกว่าเนาะ เราจะได้เห็นใกล้ๆนะคะ โอ้ ก็ปลูกเยอะแยะเลยนะคะ เออ ตรงนี้ตรงที่ลูกเป็ดน้อยเล่นน้ำนะคะ ยามเย็นนะคะ ยามเย็นบรรยากาศดีที่สุดเลยตอนนี้นะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์คล้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ไป โอ้ กำลังต้นสวยงามเลยนะคะ น้ำท่าออกมาจากคลองนะคะเพื่อนๆ ไก่ไก่ต๊อก ไก่ต๊อกไก่ลุงต๊อกไก่ต๊อก ลุงต๊อกเลี้ยงไก่ต๊อก เข้าไปหากินแมลง เงียบเลย เงียบเลยนะคะ เงียบเลย ตรงนู้นปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยเดินไปดูนะคะ เดี๋ยวเราดู ข้าวโพดต้นสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลย ดูลำต้นของข้าวโพดเขานะคะ ส่วนที่แล้วที่ไวๆเคยพาไปชมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ จัดเก็บไปขายเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อวานในวายผ่านไปว่าจะไป ให้ทันตอนที่เขาปลูกเขาเก็บนะคะ บังเอิญเก็บไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ทันเลยนะคะเขาก็เก็บช่วงประมาณเลือกตั้งเนาะเขาก็บอกไว้แล้วนะคะประมาณเลือกตั้งแต่ละวายก็ยุ่งพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่ได้ทันเขาเก็บให้ชมนะคะเพื่อนๆ พลาดอีกแล้วนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสวนถั่ว ถั่วเหลืองตอนนี้ถั่วเหลืองปลูกกันมากจริงๆเลยนะคะ ปลูกมากจริงๆเลยอันนี้ก็เป็นสวนถั่วเหลืองลุงต๊อกหรือเปล่า เนี่ย ปลูกกันมากเลย เป็นที่นิยมกันปลูกจริงๆนะคะ ปลูกให้ทันหน้าฝนที่จะมานะคะเพราะว่าต้องเก็บเกี่ยวเนาะเพราะว่าจะได้ลงข้าวนะคะ จะได้ดำนากันแล้วนะคะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ ไถหว่านกันแล้วนะคะ ไถหว่านกันแล้วบรรยากาศกลางทุ่งอีกมุมนึงนะคะ มุมนึงนะคะเพื่อนๆเวลาจะไม่ข้ามไปฝั่งนั้นนะคะคือจะเป็นถั่วเหลืองนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปตามไก่ต๊อกไก่ต๊อกนี้ไปแล้ว นี่ข้างๆข้างๆที่นาของ ของของลุงต๊อกก็จะมีนะคะมีฟักทองนะคะเพื่อนๆ กำลังสวยเลยนะคะ โอ้สวยมากเลย สวยมากเลย กำลังโตกันเต็มที่เลย พร้อมที่จะเลื้อยแล้วนะคะ ต่อไปในแถวแถวนี้ก็คงจะเดินลำบากเนาะ มีหญ้าคุมขึ้นเยอะเลยนะคะ มองไปฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาหน้าแล้งเนาะ ดูไก่ต๊อกเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่ยาวไปเลยนะคะฟักทองจะยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆยาวไปสุดนู่นเลยนะคะ โอ้โหเดินชมหน่อยนะคะ กล้องไวๆจะสั่นไหมนี่ถ้าเดินเนาะ เพราะว่าใช้จับใกล้ๆเอานะคะไม่ได้ไม่ได้ใช้ขากล้อง ดูฟักทอง เดี๋ยวคนป้าคนขยันก็โตขนาดนี้แล้วเหมือนกันนะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ชม กลางทุ่งนาไปก่อนนะคะ ชมถั่วเหลืองไปด้วยนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นไปด้วยเนาะ ครบวงจรเลยนะคะเพื่อนๆ ครบวงจรเลยไปเราตัดไปทางนี้ดีกว่า นะหนไงป้าต๊อกมาแล้ว ลูกไก่ต๊อกห้องอ่ะ ไม่ได้ยินเลย ก็เหมือนใกล้นะคะ ที่จริงไวๆซูม เอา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  <laughs> โอ้ป้าไล่ออกไป เราไม่รู้เนาะเราไม่ได้ไล่ให้ นึกว่าปล่อยให้อยู่ตามสบาย อ่า ป้าไล่ไปแล้วนะคะ ป้าไล่ไก่ต๊อกกลับไป ที่คอกที่เล้าเนาะ นี่ป้าต๊อก อ่ะเดินไป เดินไป เหรอ โอ้ยข้าวโพดใบไล่ป้า ข้าวโพดใบไล่ไหม มีต้นเดียวนี่ป้า มีต้นมีต้นเดียวเนี่ยใบไล่ เฮ้ยข้าวโพดพันธุ์อย่างน้อยนี่แบบนี้ เจ็ดสิบสองแบบใดแล้วป้ามีมีต้นเดียวนึงค่ะ อ๋อ โอ้สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ ไม่เบาเลย จ้ะ อ๋อ ป้าบอกว่าทั้งหมดที่เห็นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยไร่ละหนึ่ง ไร่ละหนึ่งกิโลกิโลละเก้าร้อยบาทสำหรับพันธุ์ของอ่าข้าวโพดนะคะ แต่ทำไมมันมีลูก ลูกครึ่งมาอย่างนี้ล่ะป้า โอ้ลูกครึ่งมา ออกมาจะเป็นฝักยังไงนี่เนาะ ไปละไก่ต๊อก ถูกไล่ออกจากสวน ไปทุ่งนาแล้วนะคะ เราก็ย้ายกลับมามุมนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อที่เราจะไม่เห็นมุมนี้ว่า อันนี้ป้าก็ปลูก เหมือนกันนะคะจะเป็นฟักทองยาวไปเลยนะคะ ล้อมรอบไปด้วย อ่า อะไรเนี่ยทำเป็นลุงเลยนะคะสายลุง ไม่รู้ว่า กั้นอะไรไม่รู้นะคะแบบนี้ อู้ยาวไปเลยนะคะยาวไปเลย ยาวไปโน่นเลยนะคะ เนี่ยเรามองตรงนี้เราก็เห็นดวงอาทิตย์สวยงามเหมือนกันนะคะ ดูข้าวโพดนะคะ เดินไปเกือบถึงแล้วนะเพื่อนๆ ก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่รับชม ไอวายสไตล์บ้านพามาชมนะคะ สวนลุงต๊อกนะคะ สวนลุงต๊อก ท้ายบ้านนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ได้ลงข้าวโพดนะคะ หนึ่งไร่นะคะสลับหนึ่งไร่ แล้วก็เหมือนที่อธิบายไปแล้วนะคะว่า เมล็ดพันธุ์มาจาก ไกลนะคะ พันธุ์ดีด้วยนะคะ กิโลละเก้าร้อยบาทหนึ่งไร่นะคะ เท่าที่เรามองเห็นไร่ที่ลุงลงไปคือหนึ่งกิโลนะกิโลนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะหรือไม่ได้เยอะไวๆก็ไม่รู้เนาะ ก็เห็นป้าบอกนะคะว่า โอ้โห ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งต่อกิโลนะคะ ต้องทำให้ได้นะคะ ไร่หนึ่งต่อกิโลเนาะ ก็โอเคนะคะ เป็นอันว่า สวยงามนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ รายรอบสองข้างก็จะเป็นต้นฟักทองนะคะ ฟักทองนะคะเพื่อนๆ แซมไปด้วยหอกกระเทียมหอมนะคะ ข้างๆนะคะ ก็ยังดูไม่ชัดเจนยังไม่แจ่มนะคะ เอาไว้ให้เป็นฝักอีกทีหนึ่งไวๆจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไปพร้อมกับบรรยากาศ ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ